สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง The Doorman หนังปี 2020 นำแสดงโดยรูบี้โรส ยองเรโน รูเพิร์ส อีแวน และแอ็กเซล เฮนรี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับณสถานทูตอเมริกาเมืองบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย แอลลี่ นาวิกโยธินหญิง และทีมกำลังทำหน้าที่คุ้มกันขบวนรถเอกอัครราชทูตกับลูกสาว ซึ่งระหว่างทางก็ถูกทหารรับจ้างดักโจมตีด้วยอาวุธหนักทำให้สูญเสียพรรคพวกในทีมไปเป็นจำนวนมาก แต่ด้วยไหวพริบของเธอ เธอจึงยิงสกัดพวกมัน และเตรียมจะพาท่านทูตกับลูกสาวหนีไป ทว่าก็มีพวกมันที่รอด ยิงอากาไปที่รถของท่านทูตจนเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ปัจจุบันณกรุงนิวยอร์ก แอลลี่สะดุ้งตื่นเพราะฝันร้าย เลยไปนั่งดื่มกับลุงของเธอ ซึ่งพอลุงรู้ว่าตอนนี้เธอไม่มีงาน ก็เลยแนะนำให้มาทำงานอย่างโรงแรมที่ลุงทำอยู่ เธอเลยขอบคุณลุง และรับปากว่าวันรุ่งขึ้นจะไปที่นั่น จากนั้นก็นั่งรถแท็กซี่กลับห้อง เลยทำให้เห็นว่า เธอยังคงฝันร้ายถึงวันที่ถูกทหารรับจ้างบุกโจมตี และยังคงต้องกินยาทุกวันด้วย วันรุ่งขึ้น แอลลี่ก็ไปหาลุงที่โรงแรม เพื่อไปเจอบอส พนักงานเฝ้าประตูของโรงแรมนี้ ซึ่งบอสก็ยินดีที่จะรับแอลลี่มาทำงาน เป็นพนักงานเฝ้าประตูเพิ่มอีกคน เมื่อแอลลี่เริ่มงาน เธอก็ได้ช่วยหญิงชราคนหนึ่งถือของ เพราะหล่อนต้องเข็นสามีที่ตอนนี้เป็นอัมพาตครึ่งซีกกลับห้องพัก แล้วเธอก็แปลกใจที่หญิงชรารู้ชื่อของเธอ เลยได้รู้ว่าหญิงชรารู้จักเธอจากพี่สาวของเธอที่เสียไปแล้ว และก็ได้รู้อีกว่าพี่เขยกับครอบครัวก็อยู่ที่ตึกนี้ด้วยทำให้เธอโมโหมาก เลยไปหาจอห์นพี่เขย พร้อมกับบ่นเขา เขาเลยแก้ตัวว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าจะต้องเจอเธอที่นี่ ทันใดนั้นลิลลี่ลูกสาวของจอห์นก็ออกมาตามหาแมวที่วิ่งหนีไปที่อื่น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่มีโทรศัพท์โทรเข้ามาพอดี จอห์นจึงต้องไปรับสาย แอลลี่เห็นลิลลี่ดูจะกังวล ก็เลยอาสาจะช่วยตามแมวให้ ลิลลี่เลยไปตามแม็กซ์พี่ชายให้ช่วยตามหาแมวด้วยอีกคน ขณะทั้งสามคนตามหาแมว แอลลี่ก็ได้รู้ว่าแม็กซ์เป็นลูกเสือเก่า และรู้เส้นทางในตึกดี เพราะมีงานอดิเรกสะสมพิมพ์เขียวของตึก เลยทำให้รู้จักประตูลับ กำแพงที่ติดกับทางรถไฟใต้ดินเก่า หรือเส้นทางของแม่บ้านดีนั่นเอง ส่วนลิลลี่กับแม็กก็ได้รู้ด้วยว่าแอลลี่นั้นก็คือน้าของพวกเธอ และสุดท้ายทั้งสามคนก็ช่วยกันหาเจ้าแมวเจอจนได้ เมื่อแอลลี่พาทั้งหมดกลับห้องพัก ลิลลี่ก็ชวนเธอมาทานอาหารวันอีสเตอร์ด้วยกัน ซึ่งทีแรกเธอก็ปฏิเสธ แต่พอรู้ว่าอีกไม่กี่วันทั้งหมดจะกลับอังกฤษ และที่มาทานอีสเตอร์กันที่นี่ก็เพื่อระลึกถึงแม่ หรือพี่สาวของเธอ สุดท้ายเธอเลยรับปากว่าจะมาครับณวันอีสเตอร์ หลังเลิกงาน บอสก็ทักลุงว่าทำไมยังไม่กลับ ลุงเลยบอกว่ารับปากหญิงชราไว้ว่าจะซ่อมไมโครเวฟให้ ทันใดนั้น บอสก็นำแก้วมาตีหัวลุง แล้วก็นำค้อนมาทุบหัวลุงจนแน่นิ่งไป หลังจากการลุงแล้วบอสก็มาเจอแอลลี่ที่หน้าลิฟต์อีกทำให้เขาสงสัยว่ามาทำไมทั้งๆที่เป็นวันหยุด เธอเลยตอบว่าจะมาฉลองอีสเตอร์กับหลานเขาเลยไม่ได้ว่าอะไรแต่ระหว่างคุยเขาก็พยายามซ่อนคราบเลือดของลุงไม่ให้เธอเห็นด้วยไม่นานนักพรรคพวกของบอสพร้อมอาวุธครบมือก็เข้ามาในโรงแรมซึ่งวิกเตอร์หรือหัวหน้าทีมก็สั่งให้ลูกน้องไปล็อกประตูติดตั้งตัวก่อกวนสัญญาณทันทีจากนั้นก็ไปที่ห้องของหญิงชราแล้ววิกเตอร์ก็ถามสามีของเธอถึงภาพวาดเป็นภาษาฝรั่งเศสทำให้เธองุนงงว่าเขาไปรู้จักสามีของเธอตอนไหน อีกอย่างสามีของเธอก็พูดฝรั่งเศสไม่ได้ด้วย วิกเตอร์เห็นสามีนิ่งๆเลยสั่งบอสให้จัดการบอสเลยนำมีดไปแทงส่วนที่ยังไม่เป็นอัมพาตนั่นเลยทำให้สามีรู้สึกตัวและก็ตกใจมากที่เห็นวิกเตอร์เลยบอกว่าภาพอยู่ในผนังพรรคพวกที่เหลือเลยเข้ามาพังผนังในห้องทันทีทว่าทุบอยู่นานก็ไม่เจออะไรเลยสุดท้ายเลยได้รู้ว่าหญิงชราเพิ่งย้ายมาอยู่ชั้นล่างได้ไม่นานและพอรู้ว่าห้องเก่าอยู่ชั้นบนก็สั่งให้ทุกคนไปที่นั่นบอสเลยแย้งว่าห้องนั้นมีคนอยู่ซึ่งก็คือครอบครัวของจอห์นนั่นเองแต่วิกเตอร์ก็ไม่สนใจ และก่อนไปบอสก็ได้เก็บหญิงชรากับสามีด้วย ด้านแอลลี่ขณะนั่งรอทานอาหารลิลลี่ก็ทำของโปรดของแม่หกใส่แม็กและก็โวยวายเพราะจะทำใหม่ก็ไม่ได้เนื่องจากขาดวัตถุดิบ แม็กที่เห็นพ่อโอน้องก็หัวเราะออกมาทำให้พ่อโมโหก็เลยสั่งแม็กให้เข้าห้องไปส่วนแอลลี่พอเห็นลิลลี่เศร้าเธอเลยบอกว่าจะไปขอวัตถุดิบจากห้องหญิงชรามาให้เอง เมื่อลิลลี่มาถึงห้องของหญิงชราเธอก็ตกใจมากที่พบว่าพวกนั้นตายหมดแล้วเธอเลยจะโทรแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่มีสัญญาณเลยใช้โทรศัพท์ภายในโทรไปบอกบอสทว่าบอสก็ทำเป็นไม่ได้ยินเธอเลยต้องไปหาบอสที่ล็อบบี้แทนซึ่งพอเจอกันบอสก็จะเก็บแอลลี่แต่ลุงที่ยังไม่ตายก็เอาไม้มาทุบมันมันเลยยิงลุงทิ้งเธอเลยฉวยโอกาสนั้นหนีเข้าลิฟต์ไปแต่มันก็สั่งการให้ลิฟต์หยุดเธอเลยต้องติดอยู่ในลิฟต์ครับด้านจอห์นวิกเตอร์ได้บุกเข้ามาในห้องทำให้เขากับลิลลี่ลูกสาวตกใจมากสักพักบอสก็เข้ามาและสั่งพวกอีกคนให้ไปจัดการกับแอลลี่ที่ติดอยู่ในลิฟต์ส่วนแม็กเขาออกมาจากห้องแล้วก็เห็นพวกวิกเตอร์กำลังควบคุมตัวพ่อกับน้องอยู่พอที่หันมาเห็นเขาพอดีเลยส่งซิกให้เขาหนีไป ทว่าบอสที่รู้จักครอบครัวของจอห์นดีเลยถามหาแม็กแม้จอห์นจะพยายามโกหกว่าไม่อยู่แต่วิกเตอร์ก็หันไปเห็นการ์ดบนโต๊ะก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปจับแม็กมาแต่แม็กก็หนีออกไปทางประตูลับได้ทัน ด้านแอลลี่เธอพยายามใช้แรงเปิดลิฟต์ซึ่งสุดท้ายก็เปิดออกมาได้แต่ลูกน้องของวิกเตอร์ก็มาเห็นเข้าพอดีเธอเลยหนีมันไปอีกห้องแล้วก็ใช้ทักษะนาวิกโยธินเก่าจัดการกับมันลงได้ ซึ่งแม็กที่มาเห็นแอลลี่ฆ่าคนตายพอดีเลยตกใจมาก ส่วนบอสพอรู้ว่าติดต่อพรรคพวกไม่ได้ก็บอกให้อีกสองคนไปดูซึ่งพอวิกเตอร์รู้ว่ามีผู้หญิงมาทำงานเป็นคนเฝ้าประตูคนใหม่ก็โมโหมากแต่บอสก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวล เมื่อแม็กได้สติ เขาก็บอกแอลลี่ว่ามีกลุ่มคนถืออาวุธจับพ่อกับน้องไว้ เธอเลยขอให้เขาช่วย เพราะเขารู้ทุกซอกทุกมุมในตึกนี้ดี ทันใดนั้น พวกมันอีกสองคนก็มาสำรวจห้องนี้ ทั้งคู่เลยต้องรีบหลบ แต่แม็กก็ดันทำเสียงดังให้พวกมันรู้ตัว ดังนั้นทั้งคู่เลยรีบหนีไปอีกทาง สุดท้ายเลยหลบเข้าไปในห้องหลบภัยได้ ก่อนที่พวกมันจะพบ แต่แอลลี่ก็ถูกมันยิงเข้าที่แขนซ้ายครับ ด้านวิกเตอร์ พอรู้ว่าลูกน้องถูกฆ่าตายไปหนึ่งคน มันก็ถามว่าเธอคือใครกับจอนแต่จอนก็โกหกไปว่า แค่คนแปลกหน้าที่ช่วยลูกสาวหาแมวเจอ ก็เลยเชิญมาทานอีสเตอร์ด้วยกัน บอสเลยบอกข้อมูลเท่าที่รู้ไป วิกเตอร์เลย search ข้อมูลจะเจอว่า เธอเป็นนาวิกโยธินเก่า เก่งกาจมีผลงานมากมาย ส่วนแอลลี่ขณะอยู่ในห้องหลบภัย เธอก็ได้รู้สาเหตุที่แม่เกลียดพ่อ เป็นเพราะตอนที่รถยนต์ที่พ่อแม่โดยสารอยู่กำลังจมน้ำเขาได้คุยกับแม่จนถึงตอนที่แม่ตาย แต่พอที่หนีออกมาได้ก่อนไม่ยอมพยายามช่วยแม่เลย แอลลี่เลยอึ้งไป เพราะเธอก็โกรธจอนเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะแต่ก่อนทั้งคู่เคยรักกัน แต่พอเธอรู้ว่าพี่สาวรักจอนด้วย เธอก็เปิดทางให้พี่ แล้วก็หนีไปเป็นทหาร สุดท้ายเธอเลยปลอบเขาพร้อมบอกว่าจอนคงพยายามเต็มที่แล้วจริง ๆ แต่แม็กก็ไม่เชื่อ เลยตะโกนออกมาด้วยความโมโหทำให้พวกมันได้ยินทว่าแม็กก็พาแอลลี่หนีไปอีกทางได้ ก่อนที่พวกมันจะตามเจอ ด้านวิกเตอร์ เมื่อเห็นว่าลูกน้องยังหาภาพวาดไม่เจอ เหมือนก็เลยลองเดินสำรวจดู จนไปสะดุดตากับห้องหนังสือ และพอรู้จากจอห์นว่านี่คือห้องที่สามีของหญิงชราเป็นคนสร้าง มันก็สำรวจอย่างละเอียด จนเจอกระตู้เซฟเขาจนได้ ส่วนจอห์นเขาหันไปเห็นโน้ตบุ๊กของวิกเตอร์วางทิ้งไว้ ก็เลยทำทีชวนพวกนั้นดื่มไวน์แต่พอตอนยกไปเสิร์ฟก็หยิบโน้ตบุ๊กไปด้วย แล้วก็เอาไปให้ลูกสาว จากนั้นก็ทำทีมาเป็นชวนวิกเตอร์พูดคุย เพื่อถ่วงเวลาให้ลูกสาวส่งข้อความขอความช่วยเหลือ ส่วนแอลลี่กับแม็กนั้นทั้งคู่มาที่ล็อบบี้เพื่อที่จะโทรแจ้งตำรวจ แต่ก็พบว่าสายโทรศัพท์ถูกตัด ก็เลยไปที่ห้องควบคุม แล้วก็พบว่าอุปกรณ์ต่างๆ ถูกทำลาย แม็กเลยเสนอให้ต่อสายสัญญาณไฟไหม้แทน ส่วนจอห์นขณะหาเรื่องคุยไปเรื่อยเปื่อย บอสก็เดินมาทางนี้พอดี ก็เห็นว่าลิลลี่กำลังใช้คอมเข้า วิกเตอร์เลยสั่งให้เธอลบข้อความซะ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไรกันต่อ สัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้น วิกเตอร์เลยบ่นบอสว่าทำงานไม่ได้เรื่อง บอสเลยบอกว่าเขาจะไปจัดการเอง ด้านแอลลี่กับแม็กทั้งคู่ไปที่ประตูหน้าเพื่อรอให้นักดับเพลิงมาช่วย แต่บอสก็มาดักรออยู่แล้ว เลยเอาปืนจ่อพวกเธอ พร้อมบอกให้ออกไปห่างๆประตู จากนั้นบอสก็แต่งตัวเป็นคนเฝ้าประตู และออกหน้าไปพบกับนักดับเพลิง โดยให้เหตุผลไปว่า ผู้รับเหมาคงทำสายพันกัน สัญญาณก็เลยดัง ทีแรกทีมนักดับเพลิงก็จะขอตรวจสอบทุกชั้น แต่บอสก็อ้างนู้นอ้างนี่ จนทีมนักดับเพลิงแค่เตือน แล้วก็รีบกลับไปฉลองอีสเตอร์กันต่อ ส่วนแอลลี่เธออาศัยจังหวะที่พวกมันเผลออัดพวกมันจนล้มลงแล้วก็พาแม็กซ์หนีดังนั้นพอพวกมันตั้งตัวได้ก็ตามไปไล่ล่าเธอ เธอเลยให้ปืนแม็กซ์และบอกให้หนีไปอีกทางส่วนเธอจะหลอกล่อและจัดการพวกมันเองซึ่งก็จัดการไปได้หนึ่งคนแต่ก็ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บที่แขนมากกว่าเดิม ส่วนแม็กนั้นเขาหนีไปด้านนอกตึกจนไปพบกับตำรวจทว่าตำรวจนายนั้นก็ได้เป็นพวกของวิกเตอร์แม็กเลยโดนจับตัวไป ดังนั้นพอวิกเตอร์ได้ตัวแม็กมันเลยใช้โทรศัพท์ภายในติดต่อไปหาแอลลี่ว่าให้แอลลี่มอบตัวซะไม่อย่างนั้นมันจะไม่รับรองความปลอดภัยของเด็กๆครับด้านแอลลี่ขณะกำลังมืดแปดด้านเพราะไม่รู้ว่าจะควรทำยังไงดีแถมยังทำให้เธอนึกถึงฝันร้ายตอนที่ช่วยลูกทูตไม่ได้ด้วยส่วนแม็กที่มองดูการทำงานของพวกมันเลยรู้ว่าต้องใช้น้ำในการหล่อเย็นหัวสว่านเพื่อเจาะตู้เซฟเขาเลยใช้โทรศัพท์ภายในส่งรหัสมอสไปบอกแอลลี่ว่าให้ปิดน้ำซะเธอจึงทำตามคำแนะนำทันทีส่งผลให้คนเจาะตู้เซฟเจอปัญหาในการเจาะวิกเตอร์เลยสั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งไปจัดการเธอทว่าเธอก็วางกับดักจัดการมันได้ทำให้บอสโมโหมากแถมยังโดนวิกเตอร์ด่าซ้ำอีกทันใดนั้นวิกเตอร์ก็หันไปเห็นรูปแอลลี่ที่ลิลลี่วาดให้เลยได้รู้ว่าแอลลี่คือน้าของเธอมันเลยขู่แอลลี่ว่าถ้าไม่มามอบตัวจะจัดการเด็กซะ สุดท้ายแอลลี่จึงมามอบตัวครับ เมื่อวิกเตอร์ได้เจอแอลลี่มันก็โมโหมากเพราะงานของมันไปต่อไม่ได้ แอลลี่เลยยื่นข้อเสนอว่าถ้าหาน้ำได้จะต้องปล่อยจอนกับครอบครัวมันจึงตอบตกลงดังนั้นเธอเลยเสนอให้ไปต่อน้ำจากแท้งน้ำด้านบนมันเลยสั่งให้เธอไปจัดการโดยมีตำรวจพวกของมันตามไปประกบด้วย แต่พอน้ำไหลจนพวกมันเจาะตู้เซฟได้พวกมันก็จะเก็บเธอทว่าเธอก็ไหวตัวทันจึงหันมาจัดการกับเจ้าตำรวจเลวก่อนที่มันจะฆ่าเธอได้ ด้านวิกเตอร์ในที่สุดมันก็ได้ภาพเขียนทำให้จอห์นที่เห็นภาพตกใจมากเพราะภาพพวกนี้มูลค่ามหาศาลทำให้บอสที่เพิ่งรู้ราคาภาพหันไปต่อรองค่าแรงโดยควักระเบิดมาขู่ว่าข้อตกลงใหม่วิกเตอร์จะได้ 50% ส่วนบอสกับคนเจาะจะได้คนละ 25% ไม่อย่างนั้นจะตายกันหมด สุดท้ายเลยตกลงกันตามนั้นแต่ยังไม่ทันจะออกจากห้องแอลลี่ก็กระโจนลงมาผ่านกระจกจับคนเจาะตู้เซฟเป็นตัวประกันบอสเลยหันไปจับแม็กมาเป็นตัวประกันบ้างและแอลลี่ก็ต่อรองให้ปล่อยทั้งหมดซะแต่บอสก็บอกออกมาว่าเหลือ 50-50 ว่าแล้วก็ยิงคนเจาะตู้เซฟทิ้งจอนเห็นอย่างนั้นเลยไปช่วยลูกหรือแม็กจะโดนยิงบอสโมโหมากเลยโยนระเบิดใส่พวกเธอวินาทีนั้นเองจอนก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายคว้าระเบิดโยนทิ้งไปได้ทำให้ทุกคนปลอดภัย แอลลี่เลยบอกให้หลานๆดูพ่อไว้ส่วนเธอจะไปจัดการกับพวกมันเองด้านบอสมันลงลิฟต์มาด้านล่างแล้วก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายบุกเข้ามาในโรงแรมมันเลยโกหกเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นแค่คนเฝ้าประตูและมีผู้หญิงสติแตกถือปืนจับครอบครัวเป็นตัวประกันอยู่กำลังลงบันไดมา ตำรวจเลยสั่งให้มันรีบออกไปยังที่ปลอดภัย มันเลยตามไปสมทบกับวิกเตอร์ที่หนีมาก่อนหน้านี้เพื่อหนีไปทางอื่น ส่วนแอลลี่ เธอลงบันไดมาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมาย จึงอธิบายให้พวกตำรวจเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตำรวจก็ไม่เชื่อเธอ จังหวะนั้นเองก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น เธอเลยพุ่งไปจัดการกับตำรวจเหล่านั้น และก็ไปตามล่าพวกมันต่อ ด้านวิกเตอร์กับบอส พวกมันระเบิดกำแพงตึก เพื่อหนีไปทางอุโมงค์รถไฟใต้ดินเก่า แต่พอหนีไปได้สักพัก บอสก็พูดขึ้นมาว่า 100%พร้อมกับจัดการวิกเตอร์ทิ้ง ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แอลลี่ตามมาทันพอดี ทั้งสองคนเลยพุ่งเข้าไปต่อสู้กัน ซึ่งเธอก็สู้แรงของมันไม่ได้เลย ดังนั้นเลยหยิบภาพทิ้งทำให้มันเสียจังหวะ แล้วก็พุ่งเข้าชกมันเป็นการใหญ่ แต่มันก็ทุ่มเธอกลับมาได้ พร้อมบอกว่าเปล่าประโยชน์ เธอเลยยิ้มออกมา แล้วก็โยนสลักทิ้งทำให้มันอึ้งไป ที่พบว่ามีระเบิดอยู่ใต้ขาของตัวเอง จากนั้นมันก็โดนแรงระเบิดเข้าไปเต็มๆ ก่อนจบ แอลลี่ก็มาส่งจอห์นและครอบครัวที่กำลังจะเดินทางไปยังลอนดอน ซึ่งตอนนี้นั้นแอลลี่ก็หายโกรธจอห์นและจอห์นกับลูกๆก็รักกันดีแล้วด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแอลลี่ อดีตนาวิกโยธินฝีมือเยี่ยม ที่ตกอยู่ในฝันร้ายกับการที่เธอปกป้องทูตไว้ไม่ได้ เลยเดินทางมานิวยอร์กเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ จนไปเจอกับครอบครัวของพี่เขย จากนั้นก็จับพลัดจับผลูไปอยู่ในเหตุการณ์ ทหารรับจ้างมาค้นหาภาพล้ำค่าทำให้ครอบครัวพี่เขยถูกจับเป็นตัวประกัน เธอเลยต้องใช้ความสามารถทางทหารเก่าเข้าช่วย ซึ่งสุดท้ายก็ช่วยเหลือครอบครัวพี่เขยได้สำเร็จ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Doorman ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 4.5 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ